แนะนำสามหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองที่ไม่เวอร์จนเกินไป แล้วก็สามารถทำได้จริงกับ Raise The Bar ค่ะ สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ อี พี นี้เนาะก็น่าจะกำลังรู้สึกเบื่อนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้เบื่อหรอกแต่อาจจะอยากหาหนังสืออะไรดีๆนะคะ ที่เราจะไปอ่านกันเนาะที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หนังสือของการพัฒนาตัวเองมันมีเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง Raise The Bar เนี่ยก็รวบรวมนะคะ หนังสือที่เป็น best selling เนาะแล้วก็เรียกว่าไม่เวอร์จนเกินไปนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้แบบ เพ้อเจ้ออะไรแบบนี้นะคะ ที่ค่อนข้างอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเนี่ยมาแนะนำกันนะคะ ซึ่งการที่เราอ่านหนังสือเหล่านี้เนาะมันก็อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่มันอาจจะมีความน่าสนใจนะคะ จากมุมมองของผู้เขียนนะคะ หรือว่าเราอาจจะเจอ topic บาง topic หรือว่าความคิดบางความคิดที่เรารู้สึกแบบ relate หรือแบบเฮ้ยมันตรงกับเราจังเลย มันตรงกับสถานการณ์ของเราตอนนี้ หรือว่ามันตรงกับสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ หรือเราอาจจะได้ไอเดียในการทำอะไรต่างๆ จากหนังสือเหล่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราเสพเนี่ยมันก็จะสะท้อนกับความเป็นตัวตนของเรา หรือว่าสะท้อนกับความคิดวิสัยทัศน์ของเรา ก็อาจจะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกดูนะคะ ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเราเนาะแล้วก็เข้ากับเรานะคะอ่ะมาที่เล่มแรกเลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลา เล่มแรกนะคะ Good Vibes Good Life นะคะ ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขนะคะ จริงๆ อันนี้ดูแบบฟังแล้วคล้ายๆกับเรื่องของการ manifest หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่แนวพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาตนเองโดยการให้แรงบันดาลใจ แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้พลังบวก หรือว่าความคิดเชิงบวกนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จริงๆคอนเซปต์เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากหนังสืออื่นมากนักที่มีมานานแล้วนะคะ ที่เราเคยจะได้ยินกันเยอะๆอยู่แล้วแหละในเรื่องของเวลาที่เราคิดอะไรเราก็มักจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเนาะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาก็อาจจะพูดในเรื่องของเทคนิคนะคะ ที่เราจะสามารถปลดล็อกนะคะ ความเชื่อให้เราเนี่ยสามารถคิดบวกได้มากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างชีวิตที่มีความสุขจากภายในมากขึ้นเนาะอ่ะสรุปเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆนะคะ โดยเริ่มจากการรักตัวเองนะคะ เริ่มด้วยการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นนะคะ แล้วก็ปล่อยวางความผิดหวังที่เราอาจจะมีอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ยึดติดกับอดีต แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปคิดบวกอะไรเนี่ย เราต้องรักตัวเองก่อน แล้วเราต้องให้ value ให้คุณค่ากับตัวเองก่อน สองค่ะ ก็เป็นเรื่องของการคิดบวกนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติต่างๆ ในเชิงลบนะคะ หรือว่าในเชิงที่ทั่วๆไปนี่แหละ ให้มันเป็นในเชิงบวกมากขึ้น แล้วก็มองหาข้อดีในทุกสถานการณ์นะคะ look on the bright side ในสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ คือการสร้างสิ่งที่เราต้องการจะ achieve ละกัน สร้าง goal ของเรา สร้างเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิตนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็วางแผน แล้วก็ลงมือทำนะคะ ว่าทำยังไงให้เป้าหมายที่เราวางไว้หรือเห็นภาพเนี่ยมันสามารถทำได้จริงนะคะ ต่อมาก็คือการปล่อยพลังงานลบค่ะ คือแน่นอนว่าการที่เราจะมีพลังบวกเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับพลังงานล ลบๆด้วยนะคะเขาก็จะมีการแนะนำนะคะว่าการที่เราจะต้องจัดการกับความรู้สึกแย่ๆความเครียดความคิดลบสิ่งที่มันแบบ toxic ต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันกระทบกับการใช้ชีวิตของเราหรือว่ากระทบกับการที่เราอยากจะแบบเป็นคนที่มี energy ในทางบวกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการดึงดูดสิ่งดีๆนะคะหรือว่าดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็มุมมองของตัวเราเองเนี่ยแหละอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้นะคะสิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นี่นะคะก็คือหนึ่งคือพลังบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะใครๆก็ทราบเนอะว่าการที่เรามีพลังบวกอะไรเงี้ยมันจะส่งผลกับชีวิตเราในทางบวกเหมือนกันแล้วก็ส่งผลกับความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างแล้วก็หน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยหมดเลยสองชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อเรารักตัวเองนะคะการยอมรับตัวเองแล้วก็รักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเป็นก้าวแรกในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในชีวิตของเรานะคะเพื่อนๆสามการให้อภัยและการปล่อยวางก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะคะการที่เราไม่ยึดติดกับอดีตหรือว่าความไม่ success หรือว่าความล้มเหลวอะไรบางอย่างหรือว่าความเซ็งอะไรบางอย่างกับตัวเองที่เราเคยมีเนี่ยก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากๆหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดกับคนอื่นก็ได้นะคะถ้าเรายึดติดกับอดีตเนี่ยเราจะ move on ไม่ได้แล้วเราจะไม่ได้มีพลังงานบวกมากพอที่จะเอาไปใช้พัฒนาตัวเองนะคะสี่ความคิดเชิงบวกหรือว่า positive mindset เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างได้นะคะต่อให้วันนี้ถ้าคุณฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าฉันเป็นคน toxic ฉันเป็นคนคิดลบตลอดแต่ว่าไม่เป็นไรคือมันสร้างได้ทุกคนมันเริ่มได้นะคะเริ่มจากการที่เราต้องให้ value กับตัวเองก่อนนะคะแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากแล้วมันสามารถฝึกฝนกันได้แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของคำพูดดีๆจากหนังสือที่เรา catch มาแล้วเรารู้สึกว่าเออมันค่อนข้าง powerful นะคะอันนี้ก็จะอาจจะเป็น quote ที่หลายๆคนเคยเจอมาเนาะก็เป็น quote ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยบอกว่า you are the author of your own story นะคะคือคุณเนี่ยคือผู้เขียนเรื่องราวชีวิตของคุณเองนะคะอย่าปล่อยให้ใครเนี่ยมาเป็นคนเขียนเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะอันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มแรกนะคะที่เราแนะนำเนาะต่อมาค่ะเล่มที่สองนะคะชีวิตคนเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์นะคะอ่ะ four thousand weeks time management for mortals นะคะคือเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่มีการผสมผสานแนวคิดที่แบบออกแนวปรัชญาเข้ามานิดนึงนะคะโดยเน้นการตระหนักรู้แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างมีสติอ่ะแน่นอนชื่อหนังสือบอกว่าบอกโจหัวมาแล้วว่าเธอมีชีวิตแค่ สี่พัน สัปดาห์นะคะพอฟังดูแล้วก็รู้สึกแบบใช้ไปแล้วกี่พันสัปดาห์นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือหนังสือเล่มนี้เขาจะนำเสนอแนวคิดที่บอกว่าโอเคมนุษย์เนี่ยมีเวลาแค่ สี่พัน สัปดาห์ในชีวิตถ้าเฉลี่ยจากอายุขัยของมนุษย์ที่แปดสิบปีนะคะซึ่งจริงๆถ้าเราอายุไม่ถึงแปดสิบเนี่ยหมายความว่าเราอาจจะมีน้อยกว่านั้นนะคะเพื่อนๆอ่ะทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองชีวิตใหม่ๆเกี่ยวกับเวลาการใช้ชีวิตของมนุษย์เนาะเพราะว่าเราฟังแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราอะทุกคนน่ะมีเวลาที่จำกัดไงคือเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะเพื่อนๆคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยจนหรือว่าประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเก่งหรือไม่เก่งสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือเวลานั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่มีจำกัดเนี่ยหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้ให้เราเนี่ยเอามาเครียดหรือว่ามากดดันว่าอ๋อคนเรามีเวลาเท่ากันแล้วฉันจะต้องทำให้ได้มากกว่าคืออันนั้นมันก็อาจจะใช่นะในเชิงของการทำงานหรืออะไรเงี้ยแต่แค่ เขาอยากจะแนะนำว่าต้องเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในเวลาที่เราใช้ไปในแต่ละวีคที่เราใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยคือให้เราเห็นว่าโอเคอะไรที่มันมีคุณค่าแล้วเราควรที่จะโฟกัสกับมันความสุขของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะบางทีเราอาจจะต้องจัดการกับความรู้สึกยุ่งเหยิงในชีวิตของเรานะคะแล้วก็อาจจะหันมาจัดการกับเวลาของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรามีเพียงแค่ สี่พัน สัปดาห์โดยเฉลี่ยเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือหนึ่งเลยการจัดการแล้วก็บริหารเวลาของตัวเองนะคะคือมันไม่ใช่การที่เราต้องพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเวลาที่จำกัดหรือในเวลาอันสั้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกทำในสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีคุณค่ากับชีวิตของเราสองนะคะเข้าใจการใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมายแล้วก็มีความสุขมากกว่าการที่เราจะทำให้ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยมันดีนะคะนี่บอกตัวเองด้วยเหมือนกันนะอาจจะต้องโฟกัสกับการที่ทำอะไรที่มันมีความหมายให้พลังงานที่ดีกับเราแล้วก็ให้ความสุขกับเราจริงๆมากกว่าการที่เราจะแบบทำทุกอย่างทำทุกทางเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสามลดความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ปล่อยวางความคาดหวังที่เราอาจจะรู้แหละว่ามันเป็นไปได้ยากหรือว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเสมอไปนะคะก็เรามีเวลาจำกัดอะไรก็ตามที่มันคาดหวังแล้วมันจะเครียดมันจะกดดันน่ะก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสที่มันขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของความสมบูรณ์แบบตลอดเวลาเพราะว่าคือถ้าเรามัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยเหมือนเราจะเสียเวลาที่มีค่าของเราไปนั่นเองข้อที่สี่ค่ะหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยให้คุณเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วก็การจัดอันดับความสำคัญต่างๆที่มีอยู่รอบๆตัวของเรานะคะว่าโอเคเราต้อง prioritize อะไรมาก่อนนะคะเพื่อจะให้ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากที่สุดเนาะสุดท้ายค่ะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยตระหนักถึงข้อจำกัดของเวลาในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็มันก็จะกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่าเวลาที่เรามีตอนนี้มันมีคุณค่านะคะแล้วก็มันมี value มากๆเลยนะคะอ่ะคำพูดดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะโค้ดเนี่ยเขาก็บอกว่า you can't do everything and that realization is a blessing not a curse แปลภาษาไทยคือเธอไม่สามารถทำทุกอย่างได้คุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้นะคะแล้วก็การตระหนักรู้สิ่งนี้หรือว่าการ realize สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นพรหมายถึงว่าเป็น blessing นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่คำสาปคือการที่เราตระหนักรู้ว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้เนี่ยมันไม่ได้แย่นะคะแต่ว่ามันเป็นพรดีๆที่ดีแล้วที่เรารู้เราจะได้รู้ไงว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำทุกอย่างได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมานะคะหนังสือเล่มที่สามนะคะชอบเล่มนี้มากพลังของคนที่กล้าจะทำอะไรคนเดียวเป็นหนังสือที่ดังมากๆนะคะแล้วก็จะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าไม่กล้าทำอะไรคนเดียวหรือว่ากลัวการอยู่คนเดียวนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะมันก็เป็นหนังสือที่จะมอบความกล้าให้เราฝ่าฟันทุกความท้าทายโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแหละอ่าฟังอย่างนี้น่าสนใจละสินะคะก็หนังสือเนี่ยเต็มไปด้วยประสบการณ์แล้วข้อคิดของคนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็มาสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็ความสำเร็จด้วยตัวเขามากกว่านะคะมากกว่าที่จะมารอให้คนอื่นสนับสนุนหรือว่ามาต้องเริ่มพร้อมกับคนอื่นนะคะคือเป็นการริเริ่มอะไรด้วยตัวเองนั่นแหละโดยที่ไม่สนว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะคิดยังไงสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะคือหนึ่งก็ได้มุมมองใหม่ๆแหละในการที่เราจะพึ่งพาตัวเองนะคะแล้วก็ทำสิ่งต่างๆคนเดียวนะคะแล้วก็สองนะคะจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นคุณค่าของเรานะคะเราเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็สามารถสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ สามนะคะก็จะเป็นเทคนิคการจัดการกับอุปสรรคต่างๆ หรือว่าความท้าทายต่างๆ เวลาที่เราต้องทำอะไรคนเดียวนะคะ คือเอาชนะความกลัวอะไรประมาณนี้นะคะกับกับการที่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวนะคะสี่แน่นอนว่ามันสร้างแรงบันดาลใจนะคะสำหรับคนที่กำลังอยากจะทำสิ่งต่างๆ โดยไม่อยากที่จะพึ่งพาใครเนาะอันนี้ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆคือการทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันมันอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เล็กมากๆไปจนถึงเรื่องที่ใหญ่มากๆนะคะ เช่นเล็กมากๆคือคุณคนบางคนไม่กล้ากินข้าวคนเดียว แต่ว่าไม่ได้ต้องลองดูนะคะ ถ้าเรา happy กับการอยู่คนเดียวได้เนี่ยอันนี้ไพลินว่ามันเป็นแบบสิ่งที่แบบมันมีความสุขมากๆอะทุกคนคือถึงแม้ว่าเราจะมีคนรายล้อมนะคะหรือว่าเราจะมีคู่ชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่บางทีการที่เราอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวได้มันทำให้เรามีความสุขขึ้นมากๆจริงๆนะอันนี้ส่วนตัวแบบอยากแชร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็เหมือนกันนะคะคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราอะมันคือตัวเราจริงๆนะคะไม่ว่าเราจะมีคนที่รักเรามากมายแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเรารักตัวเองแล้วเราก็ให้พลังกับตัวเองได้เนี่ยอันนี้มัน impact ที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ encourage ให้ทุกคนเนี่ยลองดูนะคะเรียนรู้ที่จะทำอะไรด้วยตัวเองอยู่อยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็อย่างไรหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนมี guideline ในการทำสิ่งสิ่งนี้มากขึ้นนะคะอ่ะคำพูดดีๆ quote ดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะภาษาไทยเนาะอย่ารอให้ใครมาเปิดประตูให้คุณจงเป็นคนที่ไขกุญแจด้วยตัวเองคำพูดนี้ก็สะท้อนถึงการบอกแหละว่าเออไม่ต้องรอให้ใครมาปลดล็อกอะไรเราเนี่ยเราเนี่ยเป็นกุญแจที่จะไขสร้างโอกาสหรือว่าทำสิ่งต่างๆให้ตัวเองได้นะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดดีๆจากหนังสือเล่มนี้เนาะทั้งหมดนี้นะคะเป็นสามเล่มนะคะที่เราอยากจะแนะนำนะคะให้กับคนที่กำลังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะพัฒนาตัวเองหา inspiration อะไรต่างๆนะคะโดยที่มันไม่ได้เวอร์แล้วก็เวอร์เวอร์จนเกินไปนะคะเพื่อนคือทุกอย่างมัน based on true story นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนะคะเอาไว้ดูมุมมองความคิดที่แตกต่างแล้วหยิบมาใช้ด้วยวิจารณญาณหรือว่าด้วยสไตล์การใช้ชีวิตของเราเองแล้วกันนะคะรวมถึงการฟังพอดแคสต์แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะเนาะก็เอาให้เหมาะกับเรานะคะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะถ้ามีใครเคยอ่านสามหนังสือเล่มนี้แล้วก็ช่วยแชร์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่ามีใครรู้สึกว่าขี้เกียจอ่านนะคะช่วยมาสรุปให้ฟังเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะพยายามไปทำการบ้านมาเล่าให้ฟังนะคะโอเคค่ะอย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังวางแผนพัฒนาตัวเองหรือว่ากำลังเผชิญกับอุปสรรคต่างๆแล้วก็มีความคิดที่ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้แล้วกันเนาะยังไง Raise The Bar ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็สามารถมาฟังกำลังใจแล้วก็ motivation ดีๆแบบนี้จาก Raise The Bar ได้ในทุกๆวันพุธทุกสัปดาห์เลยแล้วก็พบกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ